สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นภาษาอังกฤษในประโยคที่ใช้พูดในชีวิตประจำวันค่ะ ทั่วๆไปเลยประโยคง่ายๆนะคะจำเอาไปใช้กันได้เลยค่ะ Do you have a mobile phone? Do you have a mobile phone? คุณมีโทรศัพท์ไหม Mobile phone ก็คือโทรศัพท์มือถือนี่แหละค่ะ Do you have a mobile phone? How tall are you? How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ แบบไปเจอคนสูงมากๆแล้วอุ้ยทำไมสูงจังเลย อยากรู้จังเลยว่าสูงเท่าไหร่ How tall are you? คุณสูงเท่าไหร่ Tall แปลว่าสูงนะคะ T A L L tall สูง
Who is your favorite singer? Who is your favorite singer? นักร้องคนโปรดของคุณคือใคร Who แปลว่าใครค่ะ Favorite แปลว่า ของโปรด คนโปรด Singer แปลว่านักร้องค่ะ
What's your favorite food? What's your favorite food? อาหารจานโปรดของคุณคืออะไร Food แปลว่าอาหารนะคะ
เราสามารถตอบเป็นพวกอาหารประจำชาติก็ได้ค่ะ เช่น
Thai food ก็คืออาหารไทย Japanese food ก็คืออาหารญี่ปุ่น Chinese food ก็คืออาหารจีนนะคะ หรือตอบเป็นชื่อเฉพาะก็ได้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว ผัดไทย ต้มยำกุ้ง แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมา What animal do you like? What animal do you like? Animal ก็คือสัตว์ค่ะ สัตว์ที่คุณชอบคืออะไรนะคะ คุณชอบสัตว์อะไร What animal do you like? เอาไว้ชวนคุยเนาะ นั่งอยู่ด้วยกันนานๆ ไม่รู้จะคุยอะไรก็ชวนถามไปเรื่อยๆค่ะ I have to go home. I have to go home. ฉันต้องกลับบ้านแล้วนะ I have to go home. Have to แปลว่าต้องนะคะ ต้องทำอะไรสักอย่างนึง ต้องกลับบ้าน Cross the road. Cross the road. ข้ามถนน Cross แปลว่าข้ามค่ะ The road แปลว่าถนน Cross the road ข้ามถนน Go over the bridge. Go over the bridge. ข้ามสะพานไปนะคะ Go over แปลว่าข้ามไปนะคะ The bridge แปลว่าสะพานค่ะ Get in the car. Get in the car. ขึ้นรถนะ Get in the car ขึ้นรถ Get off the car ก็คือ ลงจากรถ I'll take you to the train station. I'll take you to the train station. ฉันจะไปส่งที่สถานีรถไฟ Train station ก็คือสถานีรถไฟค่ะ What are you looking for? What are you looking for? คุณหาอะไรอยู่หรอคะ อาจจะถามเพื่อนถามคนที่บ้านนะคะ หรือถ้าเป็นพนักงานก็เห็นลูกค้าเดินเข้าร้าน อยากจะเข้าไปช่วยนะคะ What are you looking for? หาอะไรอยู่หรอคะ ให้ช่วยไหม Can I try it on? Can I try it on? ลองได้ไหม Try ก็คือแบบลองนะคะ Can I try it on? ฉันลองได้ไหม เสื้อผ้ารองเท้า I like it very much. I like it very much. ฉันชอบมากเลย ฉันชอบมันมากเลยอันเนี้ย I like it very much. It seems expensive. It seems expensive. ดูท่าทางมันจะแพงนะเนี่ย Expensive แปลว่าแพงค่ะ It seems expensive. Do you delivery? Do you delivery? มีบริการส่งไหม Delivery Delivery แปลว่าส่งนะคะ แบบขนส่งบริการส่งนะคะ Just kidding. Just kidding. แค่ล้อเล่นนะ ล้อเล่น Just kidding. Visit me often. Visit me often. มาเยี่ยมฉันบ่อยๆนะ Visit me often. Often แปลว่า บ่อยๆ ค่ะ Visit แปลว่าเยี่ยมนะคะ มาหานะ Visit me often. โอเคค่ะ เหล่านี้เป็นประโยคทั่วๆไปนะคะ ใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือไปกดไลค์ กด Follow ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ จะเอาคำศัพท์เอาประโยคนะคะ ไปลงไว้ในนั้นตามไปจดได้ในเพจนะคะ หรือแอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc ค่ะ Thank you for watching. See you soon. Bye.